Of all of us, he had to know he never grow. He never climb, he never love like the love I know. When I was 2 till he was 10, they carried me through holograms, they twisted into cosmic seas.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศตุ้มฉิมค่ะ เรียนคณะศิลปศาสตร์ค่ะ สาขาการท่องเที่ยวค่ะ
วันนี้อยากแนะนำหนังสืออะไรครับ
วันนี้อยากแนะนำหนังสือ ก็คือหนังสือ I Like ค่ะ
เป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรครับ
หนังสือ I Like เกี่ยวกับ วัยรุ่นนะคะ แฟชั่น ดีไซน์ เสื้อผ้า แล้วก็
แล้ว
เป็น นวนิยายเรื่องสั้นค่ะ
ทำไมถึงชอบหนังสือเล่มนี้ครับ
เพราะว่าเกี่ยวกับชีวิตของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นแต่ละอายุแต่ละวัยแต่ไม่เหมือนกันนะคะ
นอกจากหนังสือเล่มนี้ยังมีหนังสือเล่มไหนอีกไหม
หนังสือก็นวนิยายค่ะ เรื่องสั้นต่างๆค่ะ
แล้วมีนักเขียนในดวงใจไหมครับ
อืม ไม่มีค่ะ
จุดเริ่มต้นที่ชอบอ่านหนังสือมาจากอะไรครับ
มาจากแม่ค่ะ แม่ชอบอ่านหนังสือค่ะ แม่ชอบอ่านหนังสือให้ฟังก่อนนอนค่ะ
แล้วอายุสักประมาณ60จะยังคงอ่านหนังสือไหมครับ
ก็อ่านค่ะ เพราะว่าอ่านหนังสือตอนคืนจะได้นอนหลับ หลับสบายค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ครับ
ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ อ่านหนังสือค่ะ อ่านหนังสือวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ
ครับ
<chuckles>